เฮ้ยไม่เห็นด้วยเคลโอ้ เดี๋ยวผมนะความน่ากลัวของเกมนี้ ผมขโมยแล้วแอบไปข้างหลังครับผมนะเพื่อให้เขาเห็น นั่นก็ได้มาแล้ว 2,000 ล้านไอ้2,000 ล้าน สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกมแคสเดอะแคสเกม Steal an Uma หรือว่าเกมขโมยสาวม้าผมนะ เกมนี้เป็นเกม Roblox ที่ผมมาเล่นฆ่าเวลาในช่วงที่เหนื่อยจากการฝึก Umamusume ครับผมนะ เกมนี้คอนเซปต์ผมไม่แน่ใจว่ามันแปลกใหม่อะไรไหม แต่ว่าเป็นคอนเซปต์ที่ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกครับผมนะ มันเป็นแนวขโมยตัวละคร ซึ่งมันก็มีหลายเรื่องอยู่นะเท่าที่ผมไปลอง search มา แต่นี่คือเรื่องอูมะครับผมนะ โดยหลักๆก็คือเราสามารถที่จะเลือกซื้ออูมะตรงกลางนี้ หรือว่าจะไปขโมยของชาวบ้านก็ได้ครับผมนะ แต่ตอนนี้ผมเล่นในเซิร์ฟ private เพราะว่าผมจะมารีวิวเกมไง ถ้าผมรีวิวแล้วผมเผลอที่ผมอาจจะโดนขโมยได้ผมนะ ดังนั้น <laughs> เราเล่นในเซิร์ฟ private เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะผมนะ หลักๆก็คือเราขโมยหรือว่าซื้อม้าตรงกลางนี้ แล้วเราก็จะเอามาเข้ามาใส่อยู่ในบ้านเราครับผมนะ จากนั้นเราก็เก็บตังค์ จากม้าที่เราได้มา อย่างสมมติ ผมกดอันนี้ก่อน ขายนี้ทิ้งไปให้มีช่องว่าง คือถ้าเกิดช่องเต็มก็ซื้อไม่ได้นะ เราต้องเหลือช่องอย่างน้อยหนึ่งอัน จากนั้นเราก็ถ้าเราไม่เน้น steal นะ เดี๋ยวเราค่อยเล่น steal ตอนที่ผมเล่นตรงนี้เสร็จแนะนำตรงนี้เสร็จ <laughs> เราค่อยไป steal ชาวบ้านตอนนี้เรามาแนะนำก่อน อย่างท่านอยากสนใจเลือกโอกุริแคปตัวนี้ท่านกด E ครับผมนะ นั่นก็คือเราเลือกซื้อม้าเข้ามา แล้วม้าตัวนั้นก็จะไปยืนอยู่ตรงจุด เฟรมโอ้มีตัว rare มาโอเคพอจะไปเอาตัว rare แทน เมื่อม้ามายืนตรงนี้เราก็สามารถเก็บเงินจากม้าแต่ตัวได้ผมนะ โดยม้าแต่ตัวยิ่งมูลค่าการซื้อสูงเท่าไหร่ยิ่งให้ตังเรามากขึ้นเท่านั้น เป็นเกมแนวฟาร์มตังครับผมนะ โอ้นี่ไง Jungle Pocket 4.5 ล้านนะผมนะ ผมซื้อมาปุ๊บ เธอเข้ามาตรงนี้ ยิ่งม้าแพงเท่าไหร่ยิ่งให้ตังเราเยอะเท่านั้น ดังนั้นพยายามหาซื้อม้าที่แพงๆ ม้าแพงๆเป็นม้าพวก rare ๆอย่างนี้ซูซูกะ 8M 8 ล้าน ผมไปซื้อดีกว่า ซื้อซูซูกะมา เย่ มี2ตัวและนี่ 8 ล้านก็จะให้เงิน 80,000 ต่อวิ ตอนนี้สูงสุดของผมคือซิมโบลีลูดอฟผมนะ 1.8 ล้านต่อวิ ราคา 100 billion เกมนี้ตังค์น่าจะสุดถึง trillion เลยก็ว่าได้ โอ้วอกก้ามา ประมาณนี้ผมนะ loop เกม เราก็ ซื้อม้าที่แพงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มตังค์ที่จะได้เรื่อยๆครับผมนะ เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายของการที่เราเก็บม้าเพิ่มตังค์เพื่อเราจะได้ rebirth ครับผมนะ มันจะมีระบบ rebirth ตรงนี้ เมื่อท่าน rebirth แล้วทุกอย่างตัวละครสาวม้าจะหายหมด แต่ว่าตังจะคูณเพิ่มขึ้น เวลาก็เพิ่มขึ้นนะผมนะ เวลาคืออะไร เวลาก็คือเวลาที่เราจะปิดกรงได้ครับผมนะ ในระหว่างที่มีกรงสีแดงแบบนี้ หลายผู้เล่นจะไม่สามารถเข้าไปขโมยม้าของเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าสีแดงหายไปแบบนี้คือนี่ว่างเลยผมนะผู้เล่นสามารถเข้าไป steal ได้ วิธีการป้องกันการ steal ก็คือเราต้องรีบเข้าไปกดปุ่มปุ๊บ ให้กรงสีแดงกลับมาอีกครั้งครับผมนะ ตรงเนี้ยเราจะเสียวคือถ้าเกิดว่าท่านเผลอไม่ดูเวลาที่กรงมันจะหายไปเนี่ยเวลาที่กรงจะหายไปคือตรงนี้ครับผมนะ ถ้าเกิดเวลาหมดปุ๊บกรงมันจะหายแล้วคนจะเข้าไป steal ได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องคอยเฝ้าดูเวลาถ้ามันจะหมดปุ๊บเรารีบกดปุ่มต่อทันที ก่อนที่ใครจะมาขโมย ประมาณนั้นครับผมนะ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไหนคนเยอะๆแม่งโกลาหลมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าท่านนี่เป็นหนึ่งในคนรวยของเซิร์ฟ ท่านจะมีโอกาสโดนขโมยอูมะสูง แล้วก็เสน่ห์อย่างเกมนี้คือการเก็บสะสมตัวละครเข้าไปในคอลเลกชันแล้วผมนะ กด Index เห็นไหม นี่คือตัวละครที่เราเก็บมาผมนะผมว่าความสนุกของเกมนี้คือการได้นั่งดูนั่งหาตัวละคร หายากหายากแล้วเก็บสะสมให้ครบ อย่างตอนนี้ผมได้แทบทุกตัวละครในเกมแล้วผมนะ ทั้งทุกระดับ Gold Platinum Star นี่Top Star ผมได้ทุกตัวแล้ว ยกเว้นตัวแดง ตัวแดงนี่คือตัวสายเปย์ครับผมนะ เราสามารถเปย์ Robux เพื่อเก็บสะสมตัวได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านไปแล้วมันก็เก็บต่อไม่ได้ อย่างอันนี้ผมนะ Gold Chip Price Rate หมดเวลาแล้ว เก็บไม่ได้แล้ว ผมจะขาดตรงนี้เสียดายที่ผมจะเก็บได้ไม่ครบทั้งในเกม เพราะว่าตัวเปย์มันมาแล้วหมดแล้วมันก็ไปเลย ตอนนี้หลักๆที่มีซื้อก็จะเป็นนี้ผมนะ 299 Robux ซึ่ง Limit Break Agnes กับผมนะตอนนี้ค่อนข้างเท่นะผมชอบโมเดล เท่มาก แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปย์สักบาทผมนะ ผมเล่นฟรีอยู่ ผมมองว่าเราเล่นฟรีก็ได้เกมเนี้ย เพราะว่าม้าที่แพงๆหายากมันดีกว่าตัวเปย์พวกนี้ อย่างอันนี้ 399 Robux โกชิ 700,000 ต่อวิใช่ไหมรูดอฟผมเป็นล้านนะผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านหาม้าหายากได้ หรือแม้แต่บัคคุชินเวสก็เยอะกว่าโกชิ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเปย์เอาจริง เพียงแต่พวกตัวเปย์เนี่ย เวลาเรา rebirth มันจะไม่หายไง มันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าเรา rebirth ปุ๊บคือม้าทุกตัวที่เรามีมันหายหมด รูดอฟผมก็จะหายด้วยเสียดายมาก ตัวนี้หายากมากผมนะโผล่มาวันละไม่กี่ครั้ง เป็นระดับ Secret Symbol รูดอฟ แล้วก็มันก็จะมีตัวละครตามอีเวนต์ด้วยนะ อย่างเงี้ย เป็นตัวละครอีเวนต์มีอีเวนต์ 2025 ตัวละครอีเวนต์จะมาตอนที่เนี่ย ตอนที่ถึงเวลาอีเวนต์มันจะบอกตรงป้ายนี้ผม เดี๋ยวบอกมีอีเวนต์ในอีก5นาที เดี๋ยวเรารออีกสัก5นาทีก็ได้ พอถึงอีเวนต์ปุ๊บตัวละครพวกนี้ก็จะมีโอกาสออกครับผมนะ ซึ่งผมเก็บได้เกือบหมดทุกตัวแล้ว <laughs> ขาดตัวเดียวคือ World Over Heaven Haru Haru Dio ผมนะ ผมไม่เคยเห็นเลย มันยากมาก จริงๆอีเวนต์นี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วมั้งวันที่17ก็เหมือนจะมีอีเวนต์ใหม่ดังนั้น อยากจะหาหลักๆคือตอนนี้หาฮารุอยู่ผมนะ มันเพลินตรงที่เรานั่งเก็บตัวละครที่เราไม่เคยได้ไปเรื่อย จนเกือบครบแล้วเนี่ยขาดแค่ฮารุ ส่วนตัวแดงผมไม่นับ มันเป็นตัวเป <laughs> อะไรตามเมจิโร่มาควีน ชอบที่เวลาที่มีตัวแรโผล่มาจะมีเสียงเพลงกาชาขึ้น <laughs> นี่ไง เมจิโร่มาควีนราคา12ล้านนะผมนะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้พวกนี้แล้วผมใช้แค่หลักพันล้าน billion ไปแล้ว <laughs> ตัวที่ผมมีตอนนี้ก็จะมีพวกนี้ผมนะ Blessing Promise Tokai Teo เป็นเทโออนิเมะระดับ Legend ระดับ Legend นี่ค่อนข้างจะ หายากแต่ว่าหายากสูงสุดคือระดับ Secret โอกุริเกรมอนสเตอร์ค่อนข้างเท่มากเลยเนี่ยจากในอนิเมะบาคุชินเวเป็นตัวละครจากมีมอีเวนต์ครับผมนะ เป็นมีมที่คนเธอเป็นมีมภาพคนเธอเร็วดังเดอะแฟลตอะไรแบบนี้ แล้วก็มีนี่แอคฮอนเนอร์แอคเนต5,000 ล้าน นอนเท่เหลือเกิน นี่มันแอคเนตโกโจไหมเหรอ <laughs> ใช่อันนี้เอ็มเพรสคิตาซัน มันมี2ชั้นด้วยนะเมื่อกี้ชั้นแรกผมนี่ตัวละครชั้น2ผมมีซัมเมอร์โกชิครับผมนะ ในกาชาเกมจริงก็มีนะแต่ยังไม่มาค่อนข้างเซ็กซี่เดี๋ยวคุณเธอโกชิป แล้วก็มีสตาร์ลิสเกรดเมจิโร่แม็กควีนอันนี้แม็กควีนอนิเมะป่ะ สีมันไม่ค่อยเหมือนอนิเมะเท่าไหร่แต่น่าเป็นแม็กควีนอนิเมะ แล้วก็มีไลท์ซิชาวาแล้วก็มีทามาโมคอสซินเดอเรลล่าเกร ราคา 3,000 ล้านนั่นคือคอลเลกชันผมนะ ที่ให้ดูไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมจะ rebirth แล้วผมนะผมจะบอกลาตัวละครพวกนี้ผมเก็บมา <laughs> พอยิ่งเรา rebirth ไปได้สูงเท่าไหร่ยิ่งต้องเก็บเงินมากขึ้นเท่านั้นเราก็เลยใช้เวลาอยู่กับตัวละครพวกนี้มากขึ้น อย่าง rebirth ที่ต้องใช้250ล้านนะผมนะผมเพิ่งจะได้300กว่าล้าน ผมสามารถกด rebirth ได้แต่กดปุ๊บตัวละครจะหายหมด ผมก็เลยมาอัดคลิปเพื่อบันทึกเอาไว้ว่าตัวละครเรานี่มีเท่าไหร่บ้าง การ rebirth มันก็ใช้ตัวละครด้วยนะสาเหตุที่ผมเก็บซูซูกะแค่8ล้านกับ Light Shower เอาไว้ แค่3ล้านเพราะว่าผมจะใช้ในการ rebirth ถ้างั้นเราก็ rebirth กันดีกว่าบอกลาผมนะ ตอนนี้ผม cash มันคูณ4ถ้า rebirth กันมัน cash คูณ 4.5 ยิ่งเรา rebirth เรายิ่งคูณมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เรามีโอกาสรวยขึ้นดังนั้นแนะนำให้ rebirth กับผมนะ บางคนเล่นแบบไม่ rebirth ก็มีนะ เก็บได้หลายพันล้านแต่ไม่ rebirth เพราะว่าเสียดายตัวละคร แต่มันต้อง rebirth แต่เพื่อที่เราจะได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆเล่นสบายขึ้นเรื่อยๆผมนะแล้วมันก็มีอัปเกรด fame ด้วยนะอย่าง fame เนี้ยมันขึ้นว่า10,000ต่อวิใช่ไหมเราสามารถมาตรงนี้เพื่อกดอัปเกรด fame ต่างๆได้ผมนะให้มันได้เงินมากขึ้น การจะอัปเกรดตรงนี้ต้องไปแลกค่า fame ซึ่งเราจะมาแลกตรงนี้ เวลาเราลงช่องแลก fame มันจะดูดเงินเราไปครึ่งหนึ่งเพื่อเอา fame มา ดังนั้นดูให้ดีว่าเราอยากเก็บเงินไหม โอเค ทางนั้นก็ rebirth ครับผมนะ rebirth แล้วเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟเวอร์อื่น พอเราไม่มีตัวให้ต้องกังวล ผมก็จะไปนั่งขโมยเล่น <laughs> จะไปดูระบบขโมยกันนะผมนะ ก็ไปมี starter pack ฮารุด้วยใครสนใจจัดได้ โอเค rebirth ลาก่อน ลาก่อนลูดอฟ ลาก่อนทุกตัวที่เก็บมาบาคุชินเวส bye เรียบร้อยครับผมนะ หายหมดเลยเด้อ ตังเริ่มต้นที่ rebirth เพราะที่ผม rebirth ถึงครั้งที่12แล้ว โอเค เมื่อผมไม่เหลืออะไรให้ต้องกังวล ผมจะไปเซิร์ฟ multiplayer ไปดูระบบขโมยกันนะผมนะ แต่ถ้าใครอยากโชคดีเหมือนผมครับผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วกดกระดิ่งกันด้วยครับผมนะ ดวงผมอาจจะส่งผ่านไปที่ท่านถ้าเกิดท่านกดเนี่ยผมนะเราเข้ามาร่วมคนอื่น ก่อนอื่นผมจะดูก่อนว่าใครมีอะไรบ้าง แล้วก็ดูเวลาผมนะโน่นคนโน้น ในเซิร์ฟเรามีใครรวย ไม่ค่อยมีคนรวยเท่าไหร่จริงๆ โอ้ทำไมไม่เฝ้านี่เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> แอบเลโอ้ได้แอบเลอย่าเผลอนะ พวก rebirth หนึ่งพวกที่ยังไม่เคย rebirth เลยก็จะมีเวลา gate ก็คือทุกๆ1นาทีต้องมาปิด ซึ่งค่อนข้างจะบ่อยมาก ผมจะชอบซื้อของท่านสามารถซื้อของตรงนี้ได้นะ ซื้อของช่วยในการ ไล่ขโมย ผมซื้ออันนี้มาเป็นพวง speed เอาไว้วิ่งเร็วๆ อันนี้อะไร 1,000 โอเค ยิ่งเนี่ยผมเริ่มซื้อตัวละครได้ ผมอาจจะซื้อตอนแรกซื้อตัวถูก เอ้า อ๋อ นั้นฐานเราอยู่ตรงโน้น โอ้ อันนี้ผมก็ยังซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์ เนี่ยผมนะเริ่มแรกมาแล้วซื้อตัวละครไปวางตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีอัปเกรด flame แต่แรกมาแล้วได้เงินค่อนข้างเยอะอยู่ ตอนนี้ผมรอขโมยอยู่จะไม่มีใครเผลอตอนนี้ เดี๋ยวแอบดูเวลาอันนี้20วิ แต่หลายคนในเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยจะมีคนรวยมือใหม่ทั้งนั้นเลย มีอันนี้1นาทีเล็งไว้ก่อน โอ้ นั่นไง น้ำมัน regen ฮารุ500ล้าน แต่ว่าเวลายังเหลือนานเท่าไหร่4นาทีกว่า ยิ่ง rebirth เยอะก็ยิ่งมีเวลาในกรงเยอะ นี่ไงผมไปขโมยได้เดี๋ยวผมขโมยแม่งเลยมันไซขโมยฮารุละน่าไม่ทันน่าเอา นั่นผมนึกว่านั่น NPC แม่งใส่ชุดมาเหมือน NPC นี่ผมนึกว่าตัวละครเมื่อกี้ <laughs> วิ่งมานั่นคนหรอกแหละเวรกรรมจริง เวลาโดนขังถ้าเกิดว่าเขาขังเราทันก่อนเราขโมยก็กดตายออกมาผมนะ เพราะคนเก่งอะใช้เวลานานมากไปกว่าจะเอาพวกมือใหม่ นี่เรียกขโมยขำๆครับผมนะ โอเค standby พร้อมผมจะขโมยทามาโบคลอสราคา100,000อาจจะไม่ได้แพงมากแต่ในฐานะมือใหม่ก็อาจจะพอใช้ได้ เล็งแล้วผมนะมา รอเวลาที่ gate จะเปิด 10 ปึ๊บ ปึ๊บได้แล้วไปแล้ววิ่ เมื่อเราขโมยมาเราต้องกลับไปที่บ้านเราให้ได้ฝนนะ บิ๊ก เย่ baby <laughs> เนี่ยผมนักการขโมยเย่ได้แล้ว120,000ทาวเวอร์คลอส แล้วไม่มีใครมาเฝ้าด้วยไม่มีใครสนใจเหรอ ผมก็ขโมยต่อถ้างั้นรอบนี้โกชิปก็แล้วกัน600,000เจ้าของไปไหนวะ นี่ถ้าไม่ปิดนี่ผมขโมยได้เรื่อยๆนะเกมมันเป็นอะไรแนวเนี้ยผมนะ โดยอย่างที่บอกไปว่ากรงมันจะปิดจนกว่าเวลา มันจะหมดครับผมนะแต่ว่ามันมีเทคนิค สำหรับพวกสายเปย์ก็คือท่านสามารถไปที่กรงที่ปิดอยู่แล้วกด E เพื่อ buy ทำให้เราสามารถปลดล็อกได้เดียวนั้นนะผมนะราคา29 Robux ซึ่งตรงนี้ผมเคยโดนมาแล้วผมนะตอนที่ผมเล่นแบบมีตัวม้ารวยๆราคาแพงๆเยอะๆแม่งมีคนมาแอบตอนที่ผมไปตรงนู้นเผลอๆไม่สนใจอะไรแม่งมีคนมาเปย์แล้วก็ขโมยม้าผมไปเลยเกมนี้แม่งน่ากลัวมากผมถ้าเกิดท่านเล่นแบบหลายคน ใครที่กลัวการขโมยก็ไปเล่นเซิร์ฟลับเซิร์ฟเดี่ยวได้ครับผมเนี่ย ยิ่งบางครั้งแม่งมี 4-5 คนมาลุมเอาไม้มาทุบผมตบผม แล้วก็ลุมเข้าไปขโมยอะไรแบบนี้คือแม่งน่ากลัวมากเว้ย แต่นี่ไม่มีใครเฝ้าจริงอ่ะเนี่ยเจ้าของไปไหนยังหมดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้คือปกติไม่เป็นแบบนี้นะปกติจะมีคนมาเฝ้า แต่รอบนี้มีใครมาเฝ้ามันก็เลยขโมย โอ้ยตีกูทำไมเนี่ย <laughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าโดนขโมยก็จะใช้ไม้ที่เรามีตีเพื่อ เอาตัวละครกลับไปที่เดิม โอ้มีใครอยู่ วีบ ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลย <laughs> เขาไม่กดจริงเนี่ยเขาแจกปะ ถ้าแจกผมก็เอาอ่ะ บาย ผมว่าเขาน่าจะแจกนะ <laughs> ปกติจะแอบทำผมนะแต่ว่ารอบนี้เหมือนจะ เขาแจกผมก็เลยได้พวกตัวพวกนี้โดยไม่เสียตังค์สักบาทเดียว เอาจริงผมรวยจนซื้อได้ด้วยตัวเองแหละแต่ว่าผมขโมยเพื่อความขำๆบางครั้งผมมีเงินเยอะก็จริงแต่ว่าผมก็มานั่งแอบขโมยขำๆแต่ตรงนี้มีตัวแรเยอะนะเนี่ยเอาจริง มาลองดูผมจะขโมยตัวจากคนนี้ได้ไหมผมเนี่ย ผมเล็งฮารุตรงนู้นนะเอาจริงฮารุพาเจ้าไปชั้น2ถ้าเกิดว่าชั้น2มีตัวละครเราไปขโมยได้นะ แล้วก็ขโมยชั้น2ค่อนข้างจะง่ายกว่าด้วยเพราะไม่ค่อยมีคนเฝ้าชั้น2ถ้า rebirth เยอะๆเราสามารถมีตัวเขาก็ซื้อได้นะแต่เขายังซื้อไม่ถึงชั้น2 ผมไปซื้อไอ้นั่นเพิ่มดีกว่า ไอเทมปั่นป่วนคนที่ดีก็คือค้อนนะผมเนี่ย <laughs> ทุบทีนี่คือคนปลิวไกลมาก เอาตัวละครตัวนี้โอเค แปะตบครับผมนะ โอเคใกล้หมดเวลาแล้วผมจะรอ ตบอีกทีนั้นก็เอาไปเลยสวยตัวด้วยวิ่งปึ๊บเย่เขาขโมยมาเมื่อกี้มีคนแอบขโมย500 ล้านด้วยผมนะเขาได้ตามคนนั้นอยู่ ผมก็เลยแอบเอาอันนี้แทนเห็นไหมเนี่ย แอบมาข้างหลังผมนะนี่สเต็ปเนียน เฮ้ยไม่เห็นด้วยเคลโอ้ เดียวผมนะความน่ากลัวของเกมนี้ ผมขโมยและแอบไปข้างหลังครับผมนะเพื่อให้เขาเห็น นั่นก็ได้มาแล้ว 2,000 ล้านไอ้2,000 ล้านได้มาแบบไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เย้ legend คีตาซัน แต่เมื่อกี้มีคนอื่นเนี่ยเวลามาขโมยพร้อมกันหลายคนแม่งจะควบคุมลำบากผมนะไม่สามารถสกัดได้ทุกคน <laughs> เอาเพิ่งจะโดนขโมย500 ล้าน น่ารู้ไปจากคนเมื่อกี้ <laughs> เนี่ย เวลาที่ใครอยากจะแอบขโมยก็มานั่งจุกเดียวแบบนะ บางทีมาอยู่ข้างหน้า หรือบางคนรวยซื้อแล้วก็ขโมยไปเลยแบบงงๆตอนที่เจ้าของเผลอเกมนี้แม่งน่ากลัวมาก <laughs> ดังนั้นใครเล่นเกมนี้ระวังให้ดีครับผมเลย <laughs> พอใกล้หมดเวลาแล้วมาเฝ้าบ้านเลยผมนะเนี่ยเหลือ10 วิสุดท้ายผมก็จะหมดเวลาผมมายืนเฝ้าเลย พอเรากดตรงนี้ไว้เราค่อยไปป่วนชาวบ้านปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยของผมนี่7 นาทีแล้ว rebirth 12นั้นผมมีเวลา7 นาทีในการไปป่วนชาวบ้านผมนะ ดังนั้นคนที่ rebirth น้อยกว่าจะเสียเปรียบต้องเฝ้าถี่มาก เพราะเวลาจะหมดไวคนที่ rebirth เยอะแล้วนี่คือสบายเลยไปนั่งเฝ้าชาวบ้านเผลอเมื่อไหร่เป็นจิก แต่ถ้าใคร Robux เยอะกดปลดล็อกได้เลยแบบไม่ต้องรอนี่คือแบบนันนี่โกงจริงครับผมเนี่ย หลายคนบางคน ยอมเสีย Robux เพื่อปลดทันทีตอนที่เจ้าของเผลอแม่งน่ากลัวมาก <laughs> สังคมนี้มันน่ากลัวจริงแต่ก็โอเคผมนั่นคือการแนะนำเกม Steal an Uma ครับผมนะเกมขโมยสาวม้าที่ค่อนข้างระทึกนะ ผมมาเล่นเพราะว่าผมอยากจะเก็บสาวม้าเข้า index เฉยๆแต่ในสังคมเกมนี้แม่งโหดมาก เล่นแล้วก็ระวังให้ดีครับผมนะระวังจะหัวร้อนจากการโดนขโมย <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมตรงนี้คือใครอยากดูเรื่องเกมนี้ต่อกดไลค์กันเยอะเหมือนวันที่17มันจะมีอัปเดตต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นยังไงน่าจะมีตัวใหม่ไหมเก็บสวัสดีก็ขอลาบ๊ายบายหน่อยกูดไนท์พี่